ผลกระทบที่เกิดขึ้นจากวิกฤตฝุ่นไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะเรื่องสุขภาพค่ะ หรือการทุ่มค่าใช้จ่ายไปเพื่อการจัดหาอากาศที่บริสุทธิ์มาดูแลสุขภาพของตัวเองเท่านั้นนะคะ แต่ผลในทางเศรษฐกิจที่เห็นได้อย่างชัดเจนตอนนี้ก็คือพื้นที่ภาคเหนือกับการเดินหน้าเปิดเมืองรับนักท่องเที่ยวนะคะ
ค่ะปีนี้การท่องเที่ยวเนี่ยคาดหวังเริ่มฟื้นตัวกันเต็มที่แต่ปรากฏว่าเจอฝุ่นเริ่มไม่แน่นอนแล้วนะคะการท่องเที่ยวภาคเหนือช่วงสงกรานต์ที่เป็นช่วงไฮซีซั่นท่องเที่ยวหน้าร้อนเนี่ยจะไปได้ดีหรือเปล่าเพราะว่าเริ่มมีการยกเลิกห้องพักทางภาคเหนือกันแล้วเหมือนกันค่ะ
ปีใหม่ก็จะนิ่งๆอยู่ในกรุงเทพหรือลงไปทางใต้ ถ้าเกิดไปจะไปเที่ยวเหนือที่ปีที่ผ่านมาผมก็พกเครื่องกรองอากาศไปเอง เออก็เลยแบบ ค่อนข้างที่จะเป็นห่วงเขาเหมือนกันอะไรเงี้ยเพราะว่า ฝุ่นมันก็อันตรายกับเด็กเนาะ
ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งในตัวอย่างคนที่กำลังวางแผนเดินทางท่องเที่ยวในประเทศในช่วงสงกรานต์นะคะก็คือเลือกไปพื้นที่อื่นเพื่อเลี่ยงปัญหาฝุ่นตัวเลขที่ได้รับการเปิดเผยจากนายยุทธศักดิ์สุภสรผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็บอกว่าวิกฤตฝุ่น PM2.5 เนี่ยทำให้นักท่องเที่ยวบางส่วนยกเลิกการจองเข้าพักโรงแรมในจังหวัดเชียงใหม่นะคะไม่น้อยกว่าร้อยละสิบถึงร้อยละสิบห้า แต่คงไม่จำกัดเฉพาะเชียงใหม่ค่ะเพราะว่าปัญหานี้มันเกิดขึ้นกับหลายจังหวัดภาคเหนืออย่างที่แม่ฮ่องสอนผู้ประกอบการเขายอมรับเลยนะคะว่าต้องจัดกิจกรรมส่งเสริมการขายชนิดที่ว่าเก็บสิทธิ์เข้าพักกันได้ สี่ถึงห้า ปีเลยนี่เป็นแรงจูงใจให้นักท่องเที่ยวควักกระเป๋าซื้อแพ็กเกจล่วงหน้าก่อนเพื่อจะได้มีสภาพคล่องเอาไว้ก่อนนั่นเองค่ะและนี่ไม่ใช่ครั้งแรกค่ะที่ฝุ่นควันสร้างความเสียหายกับการท่องเที่ยวในช่วงที่เป็นเทศกาลสงกรานต์นะคะโดยเฉพาะในปีที่มันแล้งมากๆปีหกสองก็เคยเกิดปัญหาในลักษณะนี้ด้วยเหมือนกันห้องพักจากที่เคยประเมินกันว่าจะจองกันเต็มร้อยปีหกสองเนี่ยปัญหาฝุ่นหนักเหมือนกันนะคะการท่องเที่ยวช่วงสงกรานต์ช่วงนั้นนักท่องเที่ยวลดลงยอดจองห้องพักจากที่กะกันว่าเต็มร้อยเหลือแค่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มูลค่าความเสียหายจากปัญหาฝุ่นที่เกิดขึ้นกับเศรษฐกิจภาคเหนือในปีนั้นศูนย์พยากรณ์ธุรกิจและเศรษฐกิจมหการค้าประเมินว่าเฉพาะมีนาคมถึงเมษายนเสียหายกันไปประมาณหมื่นล้านบาทค่ะปีนี้กังวลกันว่าปัญหานี้จะกลับมาซ้ำรอยอีกหรือเปล่าแล้วอย่าลืมนะคะปีนี้หลายๆประเทศหลายๆเขตเศรษฐกิจเขาก็พยายามดึงนักท่องเที่ยวหลังโควิดยกตัวอย่างฮ่องกงเนี่ยจัดโปรโมชั่นชนิดที่ว่าลดแลกแจกแถมเลยสายการบินแจกตั๋วฟรี ห้าแสน ใบไทยเนี่ยประเทศเดียวได้โควต้ามาราวๆ สามหมื่น ใบนะคะไต้หวันอีกไต้หวันเนี่ยอัดโปรโมชั่นบอกว่าจะแจกเงินนักท่องเที่ยว ห้าแสน คนคนหนึ่งเกือบเกือบ ห้าพันเจ็ดร้อย บาทเพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวหลังโควิดนี่เป็นตลาดที่จะชิงส่วนแบ่งการท่องเที่ยวไทยเที่ยวไทยโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคเหนือที่มาเจอปัญหาฝุ่นควันดังนั้นก็เลยมีเสียงเรียกร้องให้แก้ปัญหานี้ให้ได้สักทีค่ะ
เรื่อง PM สองจุดห้า เนี่ยค่ะก็ค่อนข้างรุนแรงเลยค่ะนักท่องเที่ยวที่เดินมาอย่างเช่นอย่างวันนี้ค่ะก็จะถามเลยว่าช่วงนี้มีฝุ่นไหมพอดูข่าวเราเป็นอันดับต้นๆเลยค่ะ ลูกค้าก็จะแบบเอ้ยงั้นยังดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะเราก็ได้แนะนำว่าต้องไปช่วงปลายฝนต้นหนาวหรือไปหน้าหนาวดังนั้นนักท่องเที่ยวก็จะไปลุมอยู่ปลายปีค่ะ ช่วงพอสงกรานต์นี่ก็คือแบบจะเงียบๆเบาๆเลยค่ะ
การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่เกิดขึ้นณขณะนี้นะคะ นั่นก็คือมีการประกาศปิด เจ็ดสิบเก้า พื้นที่อนุรักษ์เพื่อป้องกันไฟป่าลุกลามเพิ่มเติมแล้วค่ะ โดยเฉพาะกับสิ่งที่ภาครัฐเชื่อว่าไฟป่าเนี่ยเกิดจากฝีมือคน ไม่ว่าจะเป็นการเผาหาของป่า หรือว่าเผาด้วยความเชื่อที่ว่าจะทำให้มีเห็ดถอบเกิดขึ้น ให้ผักหวานแตกใบใหม่ ทั้งๆก็มีคำวิจัยชี้ชัดแล้วนะคะว่ามันไม่เป็นความจริง แต่การสื่อสารเนี่ยไปถึงชาวบ้านหรือไม่ ส่วนความพยายามแก้ปัญหาอย่างอื่นเนี่ยก็จะทำฝนเทียมกันช่วงประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสาม มีนาคม จากนั้น สิบห้า มีนาคม จะมีการประชุมคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมเพื่อหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาฝุ่นควันด้วยนะคะ แต่คุณผู้ชมแนวทางแก้ไขมันจะเกิดผลได้ต้องอาศัยเวลาค่ะ แต่ถ้ามาดูคุณภาพอากาศเฉพาะหน้าวันนี้นะคะคงมีแค่ภาคใต้เท่านั้นที่หายใจกันได้เต็มปอดนะคะ มาดูสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในช่วงเช้าวันนี้ประมาณ เก้านาฬิกาค่ะ ตอนบนของประเทศเนี่ยมีแต่สีเหลืองสีแดงสีส้ม ส่วนหนึ่งสาเหตุเกิดจากลมพัดอ่อนมีการสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควันกันอยู่ในเกณฑ์มากค่ะ ที่หนักก็คือพื้นที่ภาคเหนือค่ะ วันนี้เชียงใหม่เป็นพื้นที่ที่มีคุณภาพอากาศย่ำแย่เป็นอันดับ ห้า ของโลกในช่วง เก้านาฬิกา ส่วนกรุงเทพจะไปติดอยู่อันดับ เก้า นะคะ แล้วถ้าดูจากแอป Air for Thai ภาคเหนือ สีส้มสีแดงกันทั้งพื้นที่นะคะ สะสมหนักก็คือที่ตำบลธานีอำเภอเมืองสุโขทัย หนึ่งร้อยสามสิบสาม ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร รองลงมาจะเป็นที่ตำบลเวียงใต้อำเภอปายแม่ฮ่องสอน หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร และที่แม่สอดจังหวัดตาก หนึ่งร้อยสิบเก้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่ะ กรุงเทพปริมณฑลวันนี้นนทบุรี หนึ่งร้อยสิบสอง ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะคะ กรุงเทพเนี่ยสีแดงสีส้มกันทุกพื้นที่ หนักสุดจะเป็นที่แขวงคลองกลุ่มเขตบึงกลุ่ม หนึ่งร้อย ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร เขตประเวศ เก้าสิบสอง ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร เขตมีนบุรี เก้าสิบเอ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่ากันสักเท่าไหร่เลยนะคะ อีสานค่ะ ส่วนใหญ่เป็นสีส้มสีเหลืองสะสมมากที่อำเภอเมืองหนองคาย เจ็ดสิบเจ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร รองลงมาก็คือที่อำเภอเมืองเลย เจ็ดสิบสาม ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร แต่มีการคาดการณ์นะคะว่าพรุ่งนี้พื้นที่กรุงเทพปริมณฑลบางพื้นที่อาจจะมีฝุ่นสะสมสูงขึ้นบ้าง แต่วันที่ เก้า สถานการณ์พื้นที่กรุงเทพปริมณฑลจะเริ่มคลี่คลาย เพราะว่ามีลมใต้พัดฝุ่นออกจากพื้นที่ แต่ภาคเหนือหนักหน่อยค่ะ แนวโน้มฝุ่นสะสมขึ้นสูงช่วง แปดถึงสิบสี่ มีนาคมเลยค่ะ